โอ้ย โอ้ยละนอ สมควรแล้ว เอิ้นจังแฟนทองแปนลา สีสังลาศรัทธาเจ้า จงเจริญมีเงินใช้ แม่นละสู่คน โอ้ย โอ้ย หนอ แล้วก็จะพัดพาเป็นแต่ว่ามันจำเป็นเนาะยายเนาะ บัดมีการมีงานเทื่อหลังที่นำเอิ้น สาวทองแปนมาแสดงวันนี้ ยืนอยู่บนเวทีแต่ 3 ทุ่มฮอดตี 4 น้อมนมัสการหลวงพ่อ น้อมนมัสการหลวงพี่ สามเณรองค์น้อยน้อยผู้พ่อบุญว่าขอเฮียน ให้เจ้าสายเยือนเพียรพำปฏิบัติ ให้เจ้าจบธรรมตรีโทเจ้าคุณทาน ราชอาจารย์เจ้ายาคู่ยาทาน คุณแม่เจ้าภาพ คุณแม่ผู้เป็นเจ้าภาพ นางขอเอิ้นว่าจังลา ลาทั้งพวกแม่ป้าผู้มานั่งฟังลำ ผู้มากินมาทานร่วมกันวันนี้ สาวทองแปนบ่อยากไปพอดี แต่มีเงินใหม่ คันบ่ไปก็บ่ได้ ศรัทธาเจ้าเพิ่นสิปรับ ไปมื้อนี้ไปตั้งแต่ตัวตน แต่หัวใจบ่ไปนำ ฝากเบิ่งแยงในเด้อท่าน บาดเทื่อมีงานหน้าจังสิกลับคืนมา หัวใจข้อยกลับเจ้า ยายมันกวาดลาวดูเด้ทางไว้ในเด้อ ว่าเท่านั้นหันมาสั่งคนฟัง นั่งนำกันเบิดคืน ออโลหิวลา สาวทองแปนผู้ยืนลำเทิงฮ้าน แขนขาจนจะเม็น คันบ่ฟ้อนบ่เต้นคนดูนั่นว่าบ่งาม เพื่อให้แต่งว่าเป็นน้ำย่านแต่บ่ถึงใจ แนวชีวิตศิลปินเต้นกินลำร้อง มาฉลองวันนี้เป็นงานของคุณแม่ มันน่ะเสียเรียบร้อย สาวลาสิสั่งลา ว่าเท่านั้นหันไปสั่งทางโรงครัว ผู้บ่ทำอาหารนี่อิ่มดีพี่ท้อง มีของหวานของส้มนมเนย สิ้นตอนทั้งลาบงัวขั่วก้อยกินแล้วอิ่มปัญญา สาธุเด้อพระลาซอยอยู่นำสู่อยู่ซอย เฮ็ดแนวกินแซ่บอร่อยเบิดทุกแนวทุกชิ้น ไปลิ้นจะแม่นนัว แม่ครัวเอ้ย เหิงปานใดเด้นอ จังสิได้กลับเต้าคืนมากิน กินอาหารฝีมือแม่ครัวทั้งที คันบุญมีคงสิได้กลับคืนมาอีกปีนอ น้อมนมัสการหลวงพ่อ น้อมนมัสการหลวงพี่ สามเณรอีกพร้อม ทั้งญาติโยมอีกด้วย ตัวขน้อย สิอวยคืนตัวขน้อย สิอวยคืนเอ้ย เอ้ย นอ